ถึงแล้ว สะพานที่ลุงแฮปเคยพามาชม บรรยากาศ ยามเช้า เช้านี้ดูท้องฟ้า สวยขึ้นนะครับผมแสงสีทองสาดมายามเช้า ดูสวยงามนะครับ ดู ดูฝูงปลาเล่นน้ำเดี๋ยวลุงแฮปซูมให้ดูนะเห็นไหม เนี่ย คล้ายๆจะจะเป็นหน้าหนาวเลยนะเพื่อนๆคล้ายๆจะเป็นหน้าหนาว นะครับ ดูปลาดีใจแค่ไหนเล่นน้ำนะ ช่วง ที่ ปลายฝนนะครับ พอฝนเริ่มซาก็ คล้ายๆปลายฝนในฤดูมันจะเปลี่ยนนะครับจาก ฝนต้นหนาวนะครับ ท้องฟ้าก็จะเป็นอย่างนี้สวยงาม นะครับผม ไร้เมฆฝน นะครับ แต่ก็มีดำๆไกลๆเห็นไหมเป็นกลุ่ม เพื่อนๆเห็นไหมเป็นกลุ่มอยู่ไกลๆนะอยู่นู่นปลายฟ้านู่น ริมเส้นขอบฟ้าจะมี เมฆฝนนะครับ